ครับผมมาอยู่ในพื้นที่ของสน.ทองหล่อในเบื้องต้น
อยู่ประเวทหนึ่งสองวสี่ร่วมที่หมาย
มีเหตุเพลิงไหม้ชุมชน
ถนนกรุงเทพกรีฑา
นะครับ
พระนครสิบหกสี่หนึ่ง ประเวทสองศูนย์และวสิบแยกศรีนุชผู้ป่วยมีอาการปวดท้องวันที่สิบห้ารอปวิภารามสิบหกสี่สอง
ตายแน่ๆเลย ผมเรียกมาให้แล้วนะผมเรียกมาให้แล้ว
นครสองหกสี่ประเด็น ขอประวานหนึ่งเจ็ดวันที่สิบห้าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้พระนครสิบหกสี่สอง
เอาเอกสารออกก่อนนะพี่แล้วพวกถังแก๊สถังอะไรหยิบได้ออกมาก่อนนะครับ ตู้เย็นยังไม่ออกเลย
สี่ วสามประเด็น ว่าบริเวณตรงข้ามศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทางด้านถนนสุขุมวิทประเด็น
เอาออกไปพี่ยกเอาออกพี่ยก
พระนครสิบหกสี่
แก๊สแก๊สออกไปก่อน ลากไปเลยลากไปเลย
เกี่ยวกับน้องสองสองประเด็น กำลังขอว่าสี่ร่วมที่เกิด
ไปแล้วลูกออกไปข้างนอกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
หนึ่งประเด็น
โดนเรียกออกมาเรียกหมาออกมา
สี่ร่วมที่หมาย
ออกไปข้างนอกลูกออกไปข้างนอกลูกออกไปข้างนอกไปข้างนอกลูก ไป
ผู้ได้รับบาดเจ็บวสี่รอพจุฬา
เออหมา
ช่วยช่วยได้ช่วยออกมาโดน
ไอ้ยอดไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ใช่ป่ะมันมันอยู่กี่ตัวเนี่ย
อยู่สองตัว
เฮ้ยโดนโดนไปช่วยเขาหน่อยโดนไปช่วยเขาหน่อยเร็วไปช่วยนี่หน่อยโดน
ตรงข้ามศูนย์ประชุมสิริกิติ์ถนนรัชดาตรงข้ามศูนย์ประชุมสิริกิติ์
มีมี
มีอีกไหมพี่มีอีกไหมครับ
มานี่ชิ้นลูกชิ้น
พี่พี่
ยอดยอดมันอยู่ข้างในวะ ยอดหรือลูกชิ้น
ฉีกออกมาฉีกออกมาตัวเล็กมานี่ลูกมานี่มาเออเปิดตรงนี้มาเปิดเปิด เอาออกไปอีกดนเอาออกไปอีกหน่อยนึงออกไปอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนศูนย์ศูนย์สามประเด็น
มาลูกเอาเอาออกมาอุ้มออกมาพี่อุ้มออกไปครับ
มาเร็ว เอามาเอามา
ระวังด้วยด้วยดนระวังด้วยระวังด้วย
ที่ว่าสี่ สนับสนุนถนนกรุงเทพกรีฑา
นายตัวอยู่ไหนอ่ะ
รีวสี่สิบเพิ่มเติมจาก
ไปโดนวิ่งออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
ที่เกิดเหตุที่วสี่เข้าซอยวินดำประมาณห้าร้อยเมตรประเด็น ฉลองกรุงสองหกเปลี่ยน
ตอนนี้เป็นนาทีระทึกนะครับ พี่เอาพี่ช่วยอุ้มหมดตัวนี้ออกไปก่อน มาตัวเล็กมานี่มาลูกมา มานี่ลุงมา
จากถนนกรุงเทพกรีฑาเข้าซอยประมาณห้าร้อยเมตร
ยอดมานี่แล้วยอดยอดออกยอด
ครับร้อยยี่สิบสองที่หมายพระนครสิบหกสี่ห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยพี่มามา
เมคาหนึ่ง
มาพี่มา
ว่าเป็นที่เกิดเหตุเบื้องต้น ชุมชนริมคลองไผ่สิงโต ริมคลองไผ่
เอาดนเอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อนไปออกไปห่างๆนู่นก่อน โอเค
ลุกไหม้ท่วม กำลังจะขึ้นหลังคาหากมีรถน้ำ
ถนนรัชดาตรงข้ามศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถนนรัชดาเปลี่ยน
ไม่ว่าเมื่อสักครู่สี่ห้าแจ้งว่าถนนสุขุมวิทเปลี่ยน
ถนนสุขุมวิท มันเป็นแยกอโศกเปลี่ยนแล้วก็วิ่งเข้าถนนรัชดามา ช่วงนี้ยังไม่มีรถน้ำว่าสิบไหม้ไปแล้วประมาณห้าหลังคาเบียด
เอาไปช่วยมาดอนไปช่วยมา
พนักงานเพิ่มเติมกรณีเหตุเพลิงไหม้กรณี ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชุมชน ตรงข้ามศูนย์ประชุม แห่งชาติ รับแจ้งว่าที่เกิดเหตุนั้น เป็นชุมชนปลูกติดกัน หนาแน่นขณะนี้เพลิงได้ลุกไหม้ไปแล้วประมาณสี่ถึงห้า ประมาณสี่ถึงห้าหลังคาเรือน และมีทีท่าว่าจะลุกลามต่อไป
เฮ้ยมอไซค์อ่ะ
ในช่วงนี้
พี่ระวังหัวด้วยระวังหัวด้วยตอนนี้ออกมาแล้วพี่
ที่ใกล้เคียงว่า
ระวังหัวด้วยมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วออกเลย หมดแล้วยังพี่หมาหมดแล้วยังครับหมดแล้วยังครับหมาหมดแล้วยัง เอาออกไปเอาออกไปนอกเลยออกไปนอกเลย
ย้อนได้ค่ะย้อนได้ย้อนมาเลย ย้อนจากแยกบางเตยย้อนได้
ไม่ครับคุณป้อม
เฉพาะกิจสี่สามเฉพาะกิจศูนย์เจ็ดกำลังปขอว่า
กำลังเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมโทรหานะครับเดี๋ยวเสร็จผมโทรหาครับคุณป้อม ระวังสายไฟสายไฟไฟเลยไฟมันช็อตเมื่อกี้ไฟมันช็อต
เหตุเพลิงไหม้พระนครสิบหกเจ็ด
ยอดเอาไงดีมอไซค์ยอด
โอ้ย แม่งระเบิดแม่งระเบิด
มอไซค์เอาไงดี
เฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดแล้วว่ะแม่งลุกแรงแล้วว่ะ
เอาไงดีมอไซค์อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วโดนอันตรายแล้วอันตรายแล้วไฟไฟ
แก๊สแก๊สแก๊สมียอดยอดมีแก๊ส
ไฟไฟ ไฟ โอ้โห ดูแม่งลุกดิ
ตามน้ำ ในช่วงนี้แจ้งว่าสี่ปกติพระนคร แปด
โอ้โห